ดู ZOM ร้อยจบแล้วอยากลาออกจากงานจริงเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง Soft Skill สามหกห้า มาร่วมกันพัฒนาทักษะ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ไปกับผมณัฐ ณัฐชัยเวชวงศ์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ZOM ร้อยหนังติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน Netflix กับหนังแนวหนีซอมบี้ที่ชวนกระตุกต่อมให้คิดตามได้ตลอดทั้งเรื่อง จนทำให้แอบคิดได้ว่า หลังดูจบเรื่องนี้มีใครตัดสินใจลาออกจากงานประจำอย่าง Tendo Akira พระเอกของเรื่องกันบ้าง อากิระจากหนุ่มไฟแรงที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เมื่อต้องพบกับสภาพการทำงานที่ไม่เป็นเวลา และพฤติกรรมของหัวหน้างานที่น่าเบื่อหน่าย จากสถานที่ทำงานที่คิดว่าเป็นสถานที่แห่งความอบอุ่น ทุกคนมาเจอกันแม้กระทั่งวันหยุด ซึ่งดูแล้วน่าจะสดใสนั้น ที่จริงแล้วเป็นที่ที่มืดมิดชัดๆ ทำให้อากิระนั้นหมดไฟในการทำงานไปภายในปีเดียว อากิระเจ้าหน้าที่แผนกโปรดักชั่นโฆษณา ต้องพบเจอกับการทำงานโต้รุ่งแบบสองวันติดเลยทำให้ไร้เรี่ยวแรงในการทำงานต่อไป วัฒนธรรมการทำงานหนักในญี่ปุ่นส่งผลให้เกิดภาวะคนทำงานหนักจนตาย เรียกว่าโรคคาโรชิ สาเหตุจากการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอ เครียด อ่อนเพลีย จนเกิดความผิดปกติต่อร่างกายและอารมณ์นำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุดดังนั้นการบริหารจัดการเวลาในการทำงานของพนักงานก็เป็นเรื่องที่องค์กรควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากที่จะมุ่งเน้นเป้าหมายขององค์กรแล้ว เราควรหันมาใส่ใจสภาพการเป็นอยู่ของพนักงานด้วย ว่าได้รับผลกระทบจากเวลาในการทำงานมากน้อยเพียงใด ประเด็นต่อมาคือการรับมือกับหัวหน้างานจอมโหดที่ออกคำสั่งอย่างดุเดือดพร้อมระเบิดอารมณ์โวยวายเสียงดังใส่ แต่ถึงอย่างนั้นอากิระเองก็ยังรู้สึกว่าโชคดีแค่ไหนที่บริษัทนี้รับเขาเข้าทำงาน และเขาเองก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะลาออก อ้างอิงจากงานวิจัยของแกลับแพลตฟอร์มเพื่อสำรวจพนักงานที่ได้รับการยอมรับจาก เอช อาร์ ทั่วโลก จัดสำรวจวัยทำงานในสหรัฐอเมริกา เจ็ดพัน คน พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่เคยลาออก เพราะต้องการจะหนีจากหัวหน้างาน เชื่อว่าหาก เอช อาร์ ได้ดูหนังเรื่องนี้ จะสามารถตัดคลิปบางช่วงบางตอนไปใช้ในการอบรม Soft Skills ให้กับหัวหน้างานในเรื่องของภาวะผู้นำและการสื่อสารในองค์กร ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการลาออกของพนักงานใหม่ไฟแรง ที่มีความสามารถสูงแต่ถูกสกัดดาวรุ่งเพียงเพราะพฤติกรรมแย่ๆของหัวหน้างาน มาถึงฉากนี้ต้องบอกว่าเป็นฉากที่หม่นหมองมากเลยครับ เป็นฉากที่อากิระกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้า และพูดว่าอยากให้ไม่มีที่กั้นจังเลย ถ้าไม่มีพวกนี้แล้วก็จะได้มีข้ออ้างไม่ไปทำงานในวันพรุ่งนี้ได้ นี่คือสิ่งที่เราควรได้รับจากการทำงานหรอครับ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ แต่เสียดายที่มันเป็นจริงครับ และมันจะน่าเสียใจกว่านี้ ถ้าเกิดขึ้นกับคุณหรือคนที่คุณรู้จัก เรื่องเดินทางมาจนถึงจุดที่คนกลายเป็นซอมบี้ อากิระเป็นคนที่รอดชีวิต และไม่ต้องทำงานอีกต่อไป อากิระจะทำอะไรต่อไป มีเหตุการณ์หนึ่งที่อากิระไม่สามารถช่วยเหลือรุ่นพี่สาวจากการเป็นซอมบี้ได้ ในระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดเสียใจอยู่ เสียงหนึ่งของรุ่นพี่สาวคนนั้นก็ดังก้องขึ้นว่า พวกเราทั้งนั้นต่างก็ลืมกันหมดแหละ ว่าเราอยากทำอะไรจริงๆ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ อยากให้เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ว่าณวินาทีนี้เราได้ทำอะไรตามความต้องการของเราที่แท้จริงบ้าง หรือต้องรอให้ถึงเวลาใกล้ตายก่อน แล้วค่อยทำอากิระเองก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าที่แท้จริงแล้วตัวเองอยากทำอะไรกันแน่ นำไปสู่การลิสต์เป้าหมายร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือง่ายๆสำหรับการจัดการบริหารเวลา เพื่อให้เป้าหมายสำเร็จด้วยการใช้ To Do List ครับ To Do List คือการแจกแจงสิ่งที่จะทำที่อยู่ในสมองออกมาเป็นทีละหัวข้อ เพื่อให้เราเห็นภาพของเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้นครับ เมื่อเราอ่านสิ่งที่เขียน ก็จะพบว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ อยากหรือไม่อยากกันแน่ และเมื่อทำเสร็จแล้วก็ขีดค่าแรงๆไปหนึ่งทีครับ เพราะนี่คือความสำเร็จตามเป้าหมายของเรานั่นเอง มีแอปพลิเคชันบนมือถือมากมายเลยครับ ที่มีลักษณะการทำงานแบบ To Do List ซึ่งแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้ง่าย ขอแนะนำเป็น Google Calendar ครับ สามารถ add task งานออกมาเป็น list ที่เราทำได้ในแต่ละวัน เดือน ปี สามารถตั้ง repeat ให้กับงานที่เกิดขึ้นซ้ำๆเพื่อให้ไม่หลงลืมได้ครับ อย่างเช่นการจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ บัตรเครดิต และที่สำคัญจะสามารถกำหนดสิ่งที่อยากทำลงไปได้ด้วยครับ เพื่อให้เรามองเห็นและจะได้ไม่ลืมเป้าหมายของเรานั่นเองครับหนึ่งในร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ของอากิระคือการเปลี่ยนสีผมครับ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมชอบมากเลยครับ อากิระได้ลองเปลี่ยนสีผมไปถึงสองครั้ง และสุดท้ายก็กลับมาเป็นสีดำปกติครับ สิ่งที่อยากทำมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้เสมอไปครับ แต่ขอให้ได้ลองทำก่อน ได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ ก็ยังดีกว่าตายกลายเป็นซอมบี้ไปก่อนแล้วไม่ได้ลองทำครับ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ดู ZOM ร้อยจบคิดเห็นอย่างไร ยังอยากลาออกจากงานประจำที่ต้องเจอกับสภาพการทำงานและหัวหน้างานยอดแย่อยู่หรือไม่ หรืออยากออกมาใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเอง ลองบริหารเวลาหยิบเครื่องมือ To Do List ออกมาเขียนสักร้อยข้อดูสิว่าชีวิตนี้ได้ทำตามที่ตัวเองต้องการมาแล้วกี่ข้อ แล้วมาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังด้วยกันนะครับ